เด้อทุกคนเอามาเก็บไข่เป็ด ไข่เป็ดค่ะทุกคน เป็ดเพิ่งจะออกลูก เอ้ยออกไข่ค่ะ เห็นอยู่ในเดียว เดี๋ยวเราจะเก็บยังไงเนี่ย เป็ดมีสี่ตัวออกไข่หน่วยเดียว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านเฮาเก๋าเกษตรนะคะ คลิปของเราคลิปนี้เราจะมามาเก็บไข่เป็ดกันค่ะคุณผู้ชม เป็ดที่ได้จากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะคุณผู้ชม
ถึงแล้วเนี่ย
เป็ดเพิ่งจะออกไข่วันแรกค่ะคุณผู้ชม
อ้ายขี้เป็ด
ก็เลยอัปเดต มาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูว่า มันเพิ่งเริ่มออกไข่ค่ะคุณผู้ชม มาดูกันเลยดีกว่า
โอ้ยมือ เลอะ
การเก็บไข่นี้ทุลักทุเลนะดูคุณผู้ชม <laughs> เอายากไปนี่ก็ยังเลี้ยงอยู่เนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียว ว้าว เละ มือน่ะเละ <laughs> มือน่ะเละ
ไข่หน่อยเดียว โอเคค่ะ จองหาเผื่อมันมี <laughs> หน่อยเดียว เรามาเก็บไข่เป็ดอีกรอบค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือวันที่สองในการเก็บไข่ มีลูกเดียวเหมือนเดิมเนาะ มีลูกเดียวคือเกาตัวใดบ่ออกอะ มีทั้งหมดสี่ตัว ค่ะคุณผู้ชม มองให้ออกไปเอาเฟี้ยงไปไว้ให้มองหัน บ่ออกมาออกใส่หนู ไปเก็บ ออกมองเดิม เอ้ยเอายากเนาะ เกียกขี้เบิดเอ้ยคุณผู้ชม เอ้ย ถ้าก็ไปล้างอีกเทื่อ ไก่สี่ตัวเอ้ยเป็ดสี่ตัวออกหนึ่งลูก แอะ <laughs> รวมเป็นสองลูกค่ะ นี่มือที่สองที่เก็บได้ โอเคเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีกเทื่อค่ะว่ามันจะได้ จักลูกค่ะ ไป เก็บยากอีกแล้ว
เราเลี้ยงเป็ดด้วยอาหารเป็ดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีผสมแหนแดง บางวันก็จะเป็นเศษผัก แล้วก็จะมีข้าวเปลือกด้วยนะคะคุณผู้ชม
วันที่สาม ยังมีลูกเดียวเหมือนเดิม เต็มเต็ม เละ ไปล้างก่อน
มื้อที่เรามาเก็บนี่มันอากาศหนาว อากาศเย็นค่ะคุณผู้ชม เราจะเก็บทุกเช้านะคะ การหายใจของเราก็จะบ่ปกติปานใด <laughs> มันหนาวค่ะ
เห็นขาวๆสองหน่วยคุณผู้ชม อันนี้มีสองหน่วย มีสองลูก มีสองฟองนะ เก็บไข่เป็ด วันละฟองสองฟอง มีสี่ตัว มีสี่ตัว วันนี้ออกสองลูก เออ มาออกแถวนี้ก็เก็บได้เนี่ย <laughs> สีคือเป็นสีเนาะ อ๋อ ได้แล้ว เป็นห้าลูกห้าฟอง ห้าฟองนะ ไปล้างอีกตามเคยค่ะ สองฟอง ท่านในสามฟอง ยังสองคือเก่า ขีดเป็ด เอีย เอาไปล้าง เอาไปล้างค่ะ ในทั้งหมดก็ เจ็ดแปดหน่วย เจ็ดแปดฟองแล้ว
ยาม เอาไว้ลุ่มบ่ได้ต้องเอาไว้เทิง
ไข่เจ็ดวัน วันที่หนึ่งที่สอง
เมื่อนี้จักหน่วยมื้อนี้
ที่สาม
ฮะ
วันที่หนึ่งที่สอง ที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หก
สรุปนะคะ เราเก็บไข่ทั้งหมด หก วันนะคะ ได้ทั้งหมด เก้า ฟองค่ะทุกคน ส่วนวันต่อๆมาเราก็เก็บไข่ทุกวันเลยนะคะ การให้อาหารให้น้ำแล้วก็จะให้เช้าเย็นนะคะ หากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮาเก๋าเกษตรของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม